เซียนแหเซียนแหครับ ลุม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 โอ้จับฉลากได้เสื้อตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เบอร์175ครับพี่น้องอึบอึบ <laughs> ดูมุมนี้ดีกว่าถ้าทางจะคักและจะชัดกว่าพี่น้องเลยมุมจับฉลากนะฮะบ่อ อำเภอ พิมาย
ประชาครับมายังครับ
จังหวัดโคราชบ้านเองครับพี่น้องครับผม ผมก็ต้องทำตัวเป็นยีราฟนะครับเพราะว่า
ประหยัดสองแพครับ
ตัวเตี้ย ไหนดูดู สวบนี่เลยพี่น้องเลยเขาทำอะไรกันบ้างดูดู
เดี๋ยวผมจะเรียก ให้เตรียมตัวนะครับ รายชื่อต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ
แน่นมากเหลือเกินครับพี่น้องครับ
เตรียมเงินด้วย
บรรยากาศการทิ่มแทงการจับฉลาก
แค่จุด ประหยัดมายังครับ ประหยัดสองแพ
ประหยัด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  ประหยัดหรือประหยัด เห็นอยู่แวบๆอยู่เมื่อกี้
เอาประหยัดประหยัดฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยเขาเรียกมาจับฉลากครับประหยัด มา
ประหยัดประหยัดป๋าประหยัด
ป๋าประหยัดครับจับฉลากครับป๋าประหยัด
ไปเมาตรงไหนอีกทีนี่
ช่างงงว่าไปเมาตรงไหนวะเนี่ย
ผมว่าข้ามนะครับ ประเทศติดแพครับ
แม่เพียบเลยพี่น้องเลย นู่นนะ แถวยาวเลย
โปรดังคุณโค้ชครับ11แพครับ
ไม่เรียกสีแดง 11แพ้
แม่บ่อดีดีนะครับบริการ
ประกาศ4แพครับ
จับฉลากแล้วก็แจกเสื้อครับผม
จัก
ประจักษ์ประจักษ์
หมานหมานหมาน
หมานหมานหมานครับผมสมพรปากครับผมบ้านไหนครับมันหมานเนี่ย
อยู่ด่านขุนทดครับ
ด่านขุนทดครับมันหมานครับสมพรเด้อปาก
แล้วก็หลอดครับ2แพ
รัดครับรัด
แล้วก็หลอดครับ
ครับทีมงานออร่าสีเข้ามาจ่ายตังค์แล้วก็ รับ จับออกไปเลยนะครับ
เก่งเหมือนกระทุ่มครับกระทุ่ม18แพครับ
เก่งครับพี่เก่ง
คุณเก่ง18แพครับ
เอาโอนไปบน
เสนาจับยังครับเสนา
จับนะครับ
เฉพาะคนพร้อม
เขาย้ายมายัง ย้ายมาแล้วนะ ย้ายมาของพี่หมดเลย ย้ายมารวมกันหมดเลย เดี๋ยวมันจะงง
เบอร์สวัสดีครับ1แพ
เมาคนเดียวด้วย
ฝามาคนเดียว
มาขี้ก่อน
ฝามันมานะฝานะ
เป็นครับสองแพ
ฝาเบอร์อะไรครับฝาด้านหลังเขาเขียนไว้ที่เสื้อฝา159ครับพี่น้องมันหมานครับเลข9เลขหมาน
นู่นโซนนู่นแหละข้างหลัง
โอ้159
เลขสวยเอาเชือกไปนะเอาป๋าเชือกไปนะเอาไอ้ยาง
เชือกไปดาฝาเชือกไปดา
ป๋าได้เลขสวยด้วย
เลขสวย159
ใช่ใช่ผมเทน
เทน เอาเทนบ้านพังเทียมมาเร็วรับจับฉลากหน่อย
ฟังเดี๋ยวค่อยมาบอกเพิ่มได้ไหมเหรอ
มันมานะเทนเบอร์อะไรดูดิให้พี่ดูดิ ไม่ได้ด้วยไม่ก็ให้ดูไปเลยไปมันหวานด้วย
ไปชื่นนะ จะไม่น่ามีเลี้ยงบ้านที่สามสอง
พี่พัฒน์พงศ์หนึ่งแพครับ
จ่อยพูดเอายิบได้แล้วยิบเลยพี่
อยากได้สีไหน
อยากได้ไหนเอาแดงไปก่อน
จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน ป๋ายังไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน บรรยากาศมุมนี้นะฮะก็ ยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ครับพี่น้องเดี๋ยวรอสักปื๊ดสักปาดหน่อยจะมาสักกี่คน
สองแพ วุฒินนแดง
สังเกตดูนะฮะเส้นแห่ก็จะมีแบบ ฉายาแปลกๆครับผม เดี๋ยวดูหายาฉายาแปลกๆกันหน่อย
พี่ต้อมครับหนึ่งแพมารอครับ
ฟังรอก่อนให้แพ้จัดก่อนเขาว่างั้นนะ
พี่ต้อมครับหนึ่งแพครับ
โอ้ดูมุมนี้นะพี่น้องเลย ต้อมเลนโบต้อมเลนโบ
ต้อมครับมีครับ
นี่มันมาแล้ว
พี่ต้อมหนึ่งแพครับ
กำลังมาหน่อย ไม่เดี๋ยวแกรอก่อนแป๊บนึง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่
พี่ต้อมใช่ไหมครับ จับเลยครับ ช่างต้องครับห้าแพ ช่างต้อง
ช่างต้องห้าแพ้ ต้องตาต้องใจหรือเปล่าพี่น้อง
ไปจุดแปดแพครับมารอครับ
ชื่อช่างต้องนะฮะเจอหน้าท่านเรื่อยๆเลยมันมาเด้อครับผมขอบคุณครับท่านครับ
พี่แสงหนึ่งแพครับมารอครับ
ตัวละ500 เนาะเสีย
12 ครับ
เสือตัวละ500
ตัวละ500เนาะ
แถมตัวเลขอีก3ตัว
พี่กบ 4แพครับ4แพเลย
สี่แพครับ
โปเต้ครับโปเต้3แพ
จักเลขไหนเป็นเลขไหนเดี๋ยวไปมุ่นกัน
ยังฮะยังไม่มี
ตอนนี้จับก่อน
พี่เขียวโคราชครับมารอครับ
ฉายานามที่แบบ กวนๆยัง
พี่เขียวโคราช1แพครับ
ชลบุรี
พี่
ที่
เขี
ยวโคราชบ้านเองอ่ะ
พี่แจ็คครับ2แพ
จับยัง ผมไม่ก็ชอบแต่สีแดงกันเนาะมีอะไรเนาะสีแดง
เห็นหน้าบ่อยๆน้องชื่ออะไรเนี่ย
ช่างอุดมครับ 1แพ
ชักกระตุกเลยจับเนื้อหน่อย
ช่างอุดม
รุ่นเปิดดูด้วยจะได้เลขอะไร
พี่ตั้มด่านขุนทดมารอเลยครับ1แพ
ตั้มด่านขุนทด ตั้มด่านขุนทด
พี่ตั้มมาแล้ว
สีแดงใครดีครับ
จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน
เขียดครับ
สังเกตดูว่าผู้จัดครับผมไม่ใส่เกลือ
พี่เขียด2แพครับ มีไหม
จับเลยครับ
ครับมาแล้ว
เอ๊ะทุ่มไหม
พี่เอ๋ครอบครัวตัวอครับ1แพมารอเลยครับ
สีแดง
พี่เก่งด่านติงครับ1แพ
เลือกสี มีสีฟ้าและสีแดง
พี่เชษ1แพครับ
จับเถอะตัวอะไรเป็น17 17ก็เอาออกแยกไปจับคน
โอ้ครูว่าถึงไม่ใจบ้างนะ
ยิบเลยครับเอา17ครับ
เอา นี่แหละนี่
ถูกเจ้าแพง
เอาแดงไว้ก่อนเด้อถูกแพงก็แดงไว้ก่อน เอาสีฟ้าจ้อย
โอ้เที่ยวครับไหนครับ
ดูว่าอะไรไอ้2 4 6 8 10 12 4 15 16
16แล้ว
กรรมการก็ได้เสื้อด้วยครับพี่น้องใส่จหวานด้วย
ที่ตลาดจรัญ พุทธิวงศ์ครับ1แพ พี่จรัญครับ มายัง
จรัน
แกยกมืออยู่
ยกมือแล้วครับพี่น้องจรันมโนเพชรครับเลิกร้องเพลงว่าเมื่อวานแถ
กำลังมากำลังมา
เอิ่นซื้อผู้นึงเอิ่นสำรองไว้อีกผู้นึงครับมันจะค่อยเร็ว
พี่วิชัยสองแพมารอเลยครับ
พี่จรันมโนเพชรครับมันหมานะครับเลิกร้องเพลงเลยเนาะเลิกร้องเพลงเลยนะครับ
ครับ
ช่างเจมครับ ช่างเจมหนึ่งแพ
ยังไม่มีฉายาแปลกๆครับบ่อนี้ต้องรอดูต้องหน่อยมีฉายาแปลกๆหรือเปล่า
เจมมายังครับ ข้ามนะครับทีมงานบ้านดินครับหนึ่งแพ
อยู่นี่เองใกล้ๆเสื้อทหาร รั้วของชาติ รั้วของชาติมันมานะรั้วของชาตินะตัวเอง กลัวกล้องกลัวกล้อง
เดี๋ยวผมตะเลิดแล้วเนี่ย
โจพี่ไม้ครับหนึ่งแพ
โอ้เขาเรียกแต่ก่อนเขา อยู่ฝั่งดูเดินอยู่ฝั่ง
ประหยัดประหยัดมาแล้วประหยัด
พี่โจ
ประหยัดมาแล้วประหยัดประหยัด ไหนประหยัดมาแล้วเอาเลยของแพ้จับเลยครับ มาไม่อ่านจับเอา จับไหมนี่
พี่โจมายังครับ ข้ามนะครับ นู่นหนองแดงสองแพ
ใจพี่ไม้
ใจ
ไม้ไงตัว
พี่ใจครับพี่ใจขอโทษ
ให้อภัยให้อภัยอ่านผิดกันสักนิดนึงครับพี่น้อง
พี่หนองแดงครับสองแพ
ค่อยไปเลย
เป็นสามเลยเอามา แต่ว่า ขอสี่เลยได้ครับ
เพิ่มเติมได้นะครับเพิ่มเติมได้ครับตอนนี้ครับ
ช่างอานี่มีขอเพิ่มนี่แหละครับ เสือนขึ้นสีแดงจะถูกไหนช่างอาเนี่ยมาดูเลขตัวสั้นๆดิ มันมานขนาดไหนดูดิมาผมจะได้อวยพรอวยชัยได้ครับพี่น้อง
ฮึบฮึบ
เฮ้ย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 1 6 8 1 6 8ครับ บวก1มัน9 6 1 6 9มันมานเนอะ
สัตว์น้องกีสองแพครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ
จับฉลากของมันได้ครับพี่น้องเดี๋ยวทำให้มันดู
วายลูกหีบครับสองแพ
วายุวายุอยู่ซ้ายวายุ
วายุครับ วายุมาครับ
เอาเลยครับ
โอ้วายุนี่เอาเยอะนะครับวายุเนี่ย
วายุสีเขียวนี่
อ๋อเนี่ย
วายุสองอันนี้ของ
เห็นวายุมาสองผัวเมียนะเมื่อกี้น่ะ
จับเลยครับสองแพ
ที่ต่อยอดครับมารอเลยครับ
วายุส่งเด็กมา
ทีมงานต่อยอด
2 แพ้
ต่อยอดสามแพครับ
ทีมงานเมียสมอน
วายุนี่ก็เป็นชุด
วัดไอ้ชัยภูมิ
อยู่ชัยภูมิครับก็
พี่ต้นเขาใหญ่ครับมารอเลยครับหนึ่งแพ
ท่านก็ จัดบ่อปลาได้ใช้ได้อยู่ครับ
เสียนนท์ไวครับสองแพ
ยังมา
บ่อนี้
ต่อพี่ไม้สองแพครับ
เสียนแหยังไม่มีฉายานามที่เด็ดเด็ดเลยเดี๋ยว
พานบอยสองแพครับ
รอดูอีกสักหน่อย ปึ๊บ มาได้พูดคุยกันแล้วน้องอยู่บ้านไหนเนี่ย
สูงเนินครับ
มาดูหน่อยดิสูงเนินเบอร์สาย ไหนขอดูหน่อยเบอร์9ลำหลังว่ามีกราฟเนี่ย157มันมานะ
157 41
สูงเนิน
ของพี่อะไร
ตรงนี้แหละ
ไป
เอาเดี๋ยวดิ
ยังครับ
สู
ไหน
งเนินเข้าประกวดไปเลยเขาท่าเนาะ
ช่างเจมส์ครับมายังครับ ช่างเจมส์หนึ่งแพ อันนี้ไหม
ช่างเจมมายังเนาะ
อดิศักดิ์สองแพครับ
วนด้านนี้สักหน่อยครับพี่น้อง
พี่เขียวลงสูงหนึ่งแพครับ
ยังเหลือ
เขียวลงสูง ขออนุญาตข้ามนะครับ
เส้นละ16เส้นละ
ช่างไก่
ใช่ใช่
ขามทะเลสอหรือเปล่าครับเนี่ยขามสอ ช่างไก่ขามสอครับหนึ่งแพ ช่างไก่ครับ ครับ นวลสุวรรณสามแพครับ
นนสุวรรณสามแพ สีแดงครับสีแดงรับไปเรียบร้อย กรรมการรับแซบ
เดชประคำครับสองแพ เด็ดไปแล้ว แต่ทีมงานสายพี่อมาจับฉลากด้วยนะครับ สี่อะไรนะพี่ สี่เบอร์ถอยครับสองแพ
สี่เบอร์ถอยแปลกดีเนาะ ฉายานามสี่เบอร์ถอยครับพี่น้อง
อนุศักดิ์ผลเรือครับเอหนึ่งแพครับ
ไอ้อันเสือน่ะไม่ต้องไปดูเบอร์แล้วเสือมันเบอร์
อนุศักดิ์ครับ
อันฝั่งตัวสีแดงอะไม่ต้องไปดูเบอร์
อนุศักดิ์มายัง อาร์ตเมื่อเสียงครับหกแพ ช่างน้อยสองแพครับมาเลย หนึ่งหนึ่งระเบียบหนึ่งแพ พี่หมอนคนเดิมหนึ่งแพ ช่างพล คำศิลา คำพีศิลาหนึ่งแพ ช่างเมาครับสองแพ ช่างเมา เบิ้มห้วยแถลงครับ
ยังไม่มี ฉายาที่แปลก ได้ใจครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวรออีกสักหน่อย จะได้ใจหรือเปล่าฉายาของเซียน
หนึ่งพยัคฆ์ครับสองแพ ช่างเล็กดอสั้น ดอสั้น
ไอ้ยาช่างเล็กดอสั้นเจอแล้วครับพี่น้อง
แดงโนนพอ
ฉายาแปลกๆครับผม วันก่อนก็เจอแจ็คดอสันวันนี้ช่างเล็กดอสัน <laughs> ขอจบ
เอาดิ
การถ่ายคลิปนะพี่น้อง ในการช่วงจับฉลากครับผมจบด้วยช่างเล็กดอสั้นครับพี่น้องเขาก็รู้หน้าที่ของเขานะครับเมื่อจับฉลากเสร็จก็
ใครยังไม่ได้บัตรครับ
มาลงที่บ่อกันเลยครับพี่น้อง260เซียนประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
ใครยังไม่ได้จับฉลากครับ
โอ้โหเส้นทางค้นหาปลา วันนี้โอ้คึกคักแท้พี่น้องเอ้ย โอ้โห มัน มันปุ๊ดปุ๊ดปัดปัดนะ เบอร์247ขอให้ท่านมันมานะครับผมมาจากบ้านทราย
มาจากห้วยแถลงบ้านปราง
โอ้ ห้วยแถลงบ้านปราง ครับผม หน่องแลนเดอร์ โอ้โหบรรยากาศครับพี่น้องครับ มาลุมมาตุ้มเลยครับ200กว่าเสียน200กว่าแผล200กว่าชีวิต ได้ฝากความหวังไว้บ่อที่นี่ครับเรามาดูกันสิว่าชีวิตคนหาปลาวันนี้จะมีโตมากน้อยขนาดไหนเตรียมปูดเตรียมปาดกันได้ครับพี่น้องขออนุญาตปิดกล้องสักหน่อยเราจะไปพบกับอีกหนึ่งกล้องก็คือกล้องเปิดตัวชายาทั้งหมดครับผมบ๊ายบาย
ช่างปูน